ที่สถาบันวิจัย tac bac แห่งเมืองซาปาประเทศ vietnam เมื่อก่อนเนี่ยครับสถานที่แห่งเนี้เขาเอาไข่ปลาแซลมอนมาจากฟินแลนด์ แล้วก็มาฟักเป็นตัวที่นี่ ปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงมากในการเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนที่ประเทศ vietnam ครับ
การเพาะพันธุ์ปลาแซลมอนใน vietnam เริ่มจากศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาน้ำเย็น tac bac นำไข่ปลาแซลมอนเข้ามาจากประเทศฟินแลนด์ และเพาะจนเป็นตัวปลา โดยความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญของประเทศฟินแลนด์ครับ ปัจจุบันสถาบันวิจัยแห่งนี้เป็นแหล่งจำหน่ายลูกปลาแซลมอนให้กับเกษตรกร เพื่อนำไปเพาะเลี้ยงในสถานที่อื่นๆด้วยครับ ซึ่งสถานที่เพาะเลี้ยงจะต้องมีอากาศที่เย็นพอสมควร เพราะว่าปลาแซลมอนเนี่ยครับจะต้องอยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิไม่สูงไปกว่า สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ สำหรับในประเทศไทยนะครับยังไม่สามารถเลี้ยงปลาแซลมอนได้ เพราะว่ามีอากาศที่ร้อน ดังนั้นคนไทยจึงไม่สามารถหาทานปลาแซลมอนแบบสดๆได้ ส่วนใหญ่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศครับ ซึ่งต้องใช้เวลาเดินทางอยู่หลายชั่วโมง นอกจากปลาแซลมอนแล้วนะครับ ที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ยังเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนด้วยครับ ข้างๆของศูนย์วิจัยแห่งนี้มีร้านอาหารเปิดอยู่ ดังนั้นคนไทยที่มาเที่ยวที่ซาปาประเทศ vietnam จึงมักจะมาชิมรสชาติของปลาแซลมอนที่เรียกว่าแบบสดจริงๆครับ เพราะว่าเป็นการนำปลาแซลมอนที่ยังมีชีวิตมาทำเป็นอาหารให้เราได้ทาน ซึ่งปลาหนึ่งตัวเนี่ยครับสามารถทำได้สามอย่าง ก็คือซาชิมิ แล้วก็ย่าง แล้วก็ต้มหัวปลาครับ ศูนย์วิจัย tac bac ตั้งอยู่บนเขาห่างจากเมืองซาปาไป สิบสอง กิโลเมตร อยู่ใกล้กับทางขึ้นน้ำตกซิลเวอร์ ดังนั้นการเดินทางมาที่นี่อาจจะต้องใช้รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ ระหว่างทางเนี่ยมีวิวสวยๆให้จอดแวะถ่ายรูปด้วยครับ ภาพต่อไปเป็นเบื้องหลังความสด ซึ่งค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับ สำหรับคนที่อยากเห็นว่าเขาเอาปลามาทำอาหารยังไงเท่านั้น ขอบคุณที่รับชมนะครับ
You will see.
Yes, yes. Okay.
Bảy.
It's okay.
Seven.
Okay, yeah.
Ông vô đây rồi này.